ศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้มาหลายสิบปีก่อน นางเป็นที่รู้จักกันดีว่าเชี่ยวชาญในเรื่องอาคมมนต์ดำ และเคยทำพิธีกรรมบางอย่างในบ้านของเธอ แต่แล้วเรื่องราวก็เริ่มเลวร้ายขึ้นเมื่อนางถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบที่กินชีวิตคนในหมู่บ้าน จนเกิดการล่าปอบที่โหดเหี้ยม ผู้คนทั้งหมู่บ้านรวมตัวกันรุมประชาทัณฑ์นางจนสิ้นลมหายใจ แต่ก่อนที่ป้าทุมจะตาย นางสาปแช่งทุกคนเอาไว้ ยายหนุนกระซิบหน้าเสียงเคร่งเครียดถามว่าเธอจะกลับมา กลับมาสิงร่างของทายาทที่ถูกเลือกไว้ เพื่อสืบทอดความคับแค้นนั้นต่อ น้อยรู้สึกเหมือนเลือดในร่างกายเย็นเฉียบลง เธอนึกถึงฝันร้ายที่เคยเกิดขึ้นในวัยเด็ก และเหตุการณ์ที่เธอถูกกล่าวหาว่าเคยถูกปอบสิง เธอพยายามถามยายหนุนว่าทำไมตนเองถึงเกี่ยวข้อง